อ่ะเอาหัวข้อไว้ก่อนแล้วกันนะคะ วิธีการทำความสะอาดดูแลน้องสาวหรือจิมิของเรานั่นเองนะคะ มันเป็นจุดที่ทำให้เราขาดความมั่นใจมากๆ กลิ่นนะคะ เรื่องของกลิ่นปลาเค็มหรือเปล่าเรียนหรือเปล่าเหม็นอับหรือพี่เขาเป็นหมอสูด้วยถ้าเขาดูแลตัวเองยังไง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาต่างๆของน้องสาวนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นได้จากวิธีการที่เราดูแลมันทำอะไรลงไปก่อน สวัสดีค่ะ Snap นะคะ วันนี้แนบมาทำคอนเทนต์ที่แบบน่าเขินเขินเขินมากคือเป็นคอนเทนต์ที่คอนเทนต์โหดเหมือนโกรธใครมาจริงๆไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เป็นผู้หญิงถึงผู้หญิงที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะอ่ะเอาหัวข้อไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือหัวข้อก็คือ วิธีการทำความสะอาดดูแลน้องสาวหรือจิมิของเรานั่นเองนะคะทำไมแนบถึงเลือกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถามว่าเขินไหมก็เขิน มันเป็นจุดที่เราไม่ได้เอาไปโชว์ใครอะในชีวิตประจำวันปกติก็คือเราก็ใส่ชุดปกปิดมัน แต่มันเป็นจุดที่ทำให้เราขาดความมั่นใจมากๆ ขาดความมั่นใจมากๆ ซึ่งไอ้จุดตรงเนี้ยรู้ไหมคะมันมีสัมผัสทั้ง 5 เลยที่ทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจ สัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีรูปรสกลิ่นสีและเสียงนะคะ รูปก็จะเป็นรูปลักษณะว่าเป็นยังไงอะหุบอยู่แลบอยู่ก็รสอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีแฟนนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นค่อนข้างสำคัญกับชีวิตคู่นะคะ เรื่องของรสชาติของมันนะคะ กลิ่นนะคะ เรื่องของกลิ่นก็เช่นเดียวกันกับรสชาตินะคะ ก็ปลาเค็มหรือเปล่าเรียนหรือเปล่าเหม็นอับหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีหลายๆกลิ่นนะคะ สีอับสีผิวของคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเรื่องของเสียง ผู้หญิงบางคนผู้หญิงหลายๆคนเลยด้วยซ้ำอาจจะมีปัญหาทางด้านนี้นะคะ เสียงของมันก็เช่นลมเป็นแก๊สเป็นลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะปะได้มีโอกาสไปที่บ้านพี่สาวคือเป็นรุ่นพี่นะคะที่รู้จักกันนะคะ ซึ่งเขาเป็นคุณหมอสู แล้วแนบก็ไปเข้าห้องน้ำของเขารู้ไหมคะว่าแนบเจออะไร ถังขยะซึ่งมันทำให้แนบอะมองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตอนที่แบบ เป็นแบบสาวๆอยู่อะเข้าใจไหมคะทิชชู่ที่อยู่ด้านในถังขยะของพี่เขานั้นพับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆทำให้แนบรู้สึกเลยว่าเราต้องรู้แล้วว่าเขาดูแลตัวเองยังไงพี่เขาเป็นหมอสูด้วยทำให้แนบก็เลยกล้าที่จะถามเขาคือหลักๆเลยเขาบอกว่าเขาไม่แนะนำให้ใช้สบู่หรือเจลหรืออะไรก็แล้วแต่มาชำระล้างทำความสะอาดแล้วเขาก็บอกว่า แต่ละผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็คือถ้าใครที่ได้ไปใช้แล้วสามารถ คือใช้แล้ว มันถูกกับเราอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ดีไป ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เราค่อนข้างที่จะทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ และมันเป็นจุดที่เราแบบพยายามดูแลแบบเกินไปด้วยซ้ำพูดถึงประเด็นก่อนหน้านี้ที่แนบดูแลมันผิดวิธียังไงบ้างสบู่หรือสบู่เหลวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ใช้ถูชำระล้างทำความสะอาดเพราะเราคิดว่าการที่ใช้สบู่นั้นมันจะทำให้ทุกส่วนสะอาดหมดจดเพราะว่าเราก็ใช้อาบน้ำนู่นนี่นั่นเนาะมันก็ต้องใช้สบู่อันที่สองเลยนะคะเวลาแนบไปเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะคือประเทศไทยเรามันก็จะมีสายฉีดใช่ไหมก็ฉีดไปเลยจ้าลืมนึกไปเนาะว่าแต่ละที่แรงดันอ่ะมันก็ไม่เท่ากันถูกไหมก็คือฉีดแล้วน้องก็โดนกระทบกระเทือนซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆตามมาและอย่างที่สามนะคะการที่เราสาวกระดาษทิชชู่เนาะเพื่อเช็ดทำความสะอาดน้องเนี่ยคือขยุมขยุมขยุมแล้วก็เช็ด
เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้ง
ปาดแบบแรงอ่ะคือในความรู้สึกแบบณตอนนี้นะคือทำอะไรลงไปก่อนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาต่างๆของน้องสาวนะคะมันก็จะเกิดขึ้นได้จากวิธีการที่เราดูแลมันบางครั้งการเลือกชุดชั้นในควรที่จะเลือกชุดชั้นในที่มันค่อนข้างโปร่งสบายหรือก่อนหน้านี้คือนับก็มีวิธีการโดยการใช้ผ้าอนามัยแคร์ฟรีคือเป็นแบบผ้าอนามัยแผ่นเล็กๆของผู้หญิงที่ใช้กันประจำวันนะคะคุณหมอก็แนะนำบอกว่าใช้ได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนทุกๆ4ชั่วโมงเพราะว่าคือเราใส่ชุดชั้นในอยู่แล้วและยังมีตัวผ้าอนามัยไปแตะแตะแตะมันก็ทำให้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้หายใจอะค่ะทุกคน มาพูดถึงประเด็นที่คุณหมอแนะนำเลยแล้วกันนะคะแค่ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นก็เพียงพอค่ะแล้วก็เรื่องของเวลาเราออกไปข้างนอกเพราะว่าถ้าเกิดใครทำงานนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องไปใช้ห้องน้ำสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็แนะนำให้หยิบทิชชู่ติดไปด้วยทิชชู่ก็จะมี2แบบด้วยกันก็จะมีทิชชู่เปียกกับทิชชู่ธรรมดาคุณหมอก็แนะนำให้เป็นทิชชู่ธรรมดาจะดีกว่าก็แค่พับนะคะพับแล้วก็แค่แตะแตะซับซับน้องสาวของเราโดยที่ไม่ต้องฉีดสายชำระแล้วก็ส่วนใครที่แบบคิดว่ามันไม่สะอาดอยากจะใช้ทิชชู่เปียกใช้ได้เป็น ทิชชู่เปียกที่ไม่มีสารเคมีผสมนะคะไม่งั้นน้องสาวของเราก็จะ มีสีคล้ำขึ้นเนื่องจากไปโดนปฏิกิริยาสารเคมีที่เราเอาไปใช้นั่นเอง พูดถึงเรื่องของการดูแลจบไปแล้วนะคะแนบก็จะมาบอกเลยว่าคอนเทนต์หน้านะคะโหดมากๆคือทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่า EP หน้าแนบจะพาทุกคนไป repair พี่แนบมีปัญหาเยอะขนาดนั้นเลยเหรออ่ะมันก็มีปัญหาแหละแต่จะมากจะน้อยเราก็อยากดูแลตัวเองถูกไหมคะมันเห็นผลดีมากน้อยชัดเจนแค่ไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามแนบไว้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ